จ้าอู้ลมแรงนะจ้าวันนี้ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ ไม่รู้ดีไหมนะ มาอยู่จ้า มาวันที่คนเขาไม่มากันจ้า ทุกคน ลมแรงมากนะจ้าวันนี้เนี่ย บรรยากาศฝนตกนะจ้าทุกคนเราอดไม่ได้เลยเราไม่บอกลุงด้วยนะเนี่ย <laughs> เพื่อนดู ดูนี่ นี่ ดอกมันใหญ่มากเลยนะ อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆมานี่ ดูดิ ว้าเดือดป๊าดเลยนะโอ้ยนิ่มแล้ว เราไม่ได้ดูเขาเลยจ้ะ อ้าวอู้ลมแรงนะจ้าวันนี้ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะดอกเดียว ดอกสวย จุปุ๊มากเลยนะเพื่อนๆโอ้โห เจ้าไข่เลยจ้ะเจ้าเนื้อเลย นี่จ้ะ จะรอดไหมเนาะมันเริ่มจะนิ่มแล้วนะเหมือนกับว่าถ้าฝนมันตกเยอะจ้ะนี่ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืน เพื่อนๆเก็บ ฝนฝนตกจ้ะฝนตกทั้งคืนเลย แล้วพรุ่งนี้เราคงไม่ทันเขาแล้วมันจะมีแดด มาเลยจ้ะ ฝนเก็บเห็ดฝนตกๆนี่แหละ มาอยู่จ้ะทุกคน ไม่รู้ดีไหมนะ กินแล้วดอกนะ ดอกนี้ นี่กำลังกินเลย คืนนี้จะตกอีกทั้งคืนเลยเพื่อนคิดดู พรุ่งนี้คงหนาวหมดไอเห็ด <laughs> นะ อยู่อีกเมืองหนึ่งแต่ว่ามัน อีกตำบลหนึ่งแต่มันมาถึงกันจ้ะ งามจ้ะจ้านี่ มาอยู่จ้ะ มาวันที่คนเขาไม่มากันเนี่ย เครื่องเรียวมีเราก็ใช้ไม้กันสั่นนะ พยายามนิ่งๆอยู่ เพื่อนงามนะ งามมากเลย งามเด้อจ้า อาจ้า ลมแรงขออภัยด้วยนะจ๊ะ เห็ดอยู่ไหนนี่ <laughs> เดี๋ยวดูงามงาม ดอกน้อยอันนี้ตัดขาบ้านหมดเลยนะจ๊ะ รีบฝนฝนตกตกเยอะจ้ะ ดูนี่ดอกนี้ เพื่อน ยังงามเลยอุ้ย นี่จ้ะ งามงาม งามมากเลย ป่ารอฝนจริงๆนะ ตกคืนหนึ่งเต็มๆแล้วเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้อีกทั้งคืนจ้ะ คืนนี้มันเข้ามาในนี้เลยนะนี่เรา เดียวกันจ้ะทุกคน งามเลยจ้ะทุกคน ลมแรงมากนะจ๊ะวันนี้เนี่ย น้ำตกใส่ เดี๋ยวนะคะ จ้ะ อ้วนจะปุ๊เลยได้น้ำจ้ะ เห็ดได้น้ำ มาจ้ะทุกคน งามนะ มาดอกนี้ดองข้างๆนะจ๊ะข้างๆนะจ๊ะ โอ๊ยโอ๊ย ได้สองดอกอ่ะ คนมาไปแล้วจ้ะผู้ชายด้วยกลับแล้วจะบอกนะว่าเห็ดผึ้งหวานเพิ่งเริ่มอ่ะ <laughs> เราก็เก็บไปเยอะแล้วอ่ะ <laughs> หมายความว่าไง ดูสิเพื่อนๆดูดิ ดอกนี่อื้อหือ อาย หนอน <laughs> หนอนดูดิคาอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวตัดเลยจ้า เพื่อนอย่าบอกนะว่าเห็ดผึ้งหวานเพิ่งเริ่มอ่ะ ดูสิอู้ยนะ อย่าบอกว่าเห็ดผึ้งหวานเพิ่งเริ่มนะจ๊ะ <laughs> สวีเดนเก็บแบบนี้ละจ้าฝรั่งก็เก็บแบบนี้จ้า อ๋อมาจ้าเพื่อนหนึ่งชั่วโมง ไปอย่างเร็วเลยฝนตกนะ มาอยู่จ้าเนี่ยเก็บมันกำลังโผล่เลยจ้าหรือว่าเห็ดผึ้งมันเพิ่งเริ่มแล้วก็งงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ จะตัดขาแล้วนะจ๊ะมืดหน่อยนะ แต่ในบ้านจ้ะข้างนอกฝนตก อันนี้ไปไปโกยมานะจ๊ะเพื่อน มืดหน่อยนะ ทีแรกคิดว่ามีแต่เรานะบ้าเข้าป่าตอนฝนตกเนี่ย ที่ไหนได้ กำลังเก็บเก็บอยู่โอ้มีผู้ชายมา เดินมาหาเห็ดโอ้ยไปแล้วค่ะเปิดเลยเรา อยู่ไม่ได้แล้วต้องไป ใครกล้าอยู่ล่ะเก็บเห็ดมืดก็มืดนะ มืดเพราะว่าฝนตกไง เราก็นึกว่ามีแต่เรานะมาเก็บเห็ดเนี่ยก็ต้มเพื่อนเนี่ยขาวอยู่เลยต้องรีบทำเดี๋ยวมันเขียว เหมือนกับเห็ดผึ้งจะเริ่มออกอะไรเงี้ยเราก็งงเหมือนกันจ้ะทุกคนเข้าป่าไปเห็ดผึ้งกำลังโผล่หัวเลย <laughs> พรุ่งนี้คงไม่ได้ไปเลยจะป่าเนี้ย แต่คนคงเยอะพรุ่งนี้เพราะว่าแดดออกจ้ะ คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาเลย แล้วมันก็เกิดจริงๆนะตอนนี้มันคือมันแห้งไงแล้วพอดีฝนมา มืดนะ คนมืดหน่อยนะจ๊ะ ก็เตรียมอาหารแล้ว ก็เลยว่าขุดขาเห็ดก่อน ไปหอบมาเนี่ยฝนก็ตกนะ ตกพรำๆเลย มีเห็ดแก่ๆเยอะอยู่จ้าเราไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็เขาก็ได้เกิดใหม่อยู่หรอกจ้าเห็ดมันอยู่กับต้นสนนะ เห็ดที่สวีเดนนะ เห็ดชนิดเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย ต้นสน เพื่อนๆ ลุงก็ล้างจานไม่หยุดเลยอ่ะ มีแต่เสียงลุงล้างจาน ไม่ได้ล้างจานนะล้างอะไรก็ไม่รู้สารพัดจะล้างของแกเนี่ย แล้วคืนนี้ก็จะตกอีกทั้งคืนเราว่าเห็ดนะ มันก็จะโตพุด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 เลยแล้วก็ พรุ่งนี้มีแสงเขาก็จะยังรอดอยู่แต่ว่าเห็นไหม เหมือนกับ <laughs> เหมือนเห็ดเพิ่งเกิดเลยอะ เราก็งงอยู่เนี่ย เห็ดเพิ่งเกิด นี่ จะได้กินไหมคะเนี่ยดอกเนี้ย ดอกนี้ตัดนานมากเลยเนี่ย ถ้าฝนตกวันนี้เปื่อยไปนะเห็ดอะ เราเจอเปื่อยหลายดอกอยู่ ในป่านะ ทีก็ไม่ได้ถ่ายแต่ว่ารีบๆวันนี้รีบมากเลยเราไปแค่ชั่วโมงกว่าๆเอง อืมได้อะจ้ะ เดี๋ยวล้างอีกทีหนึ่ง โอ้ยตัดเยอะเลยเธอ นี่คอนโด ใส่ต้องผ่านะดอกนี้ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าไง เดี๋ยวนะเพื่อนเราผ่าลงพื้นก่อน คอมันหัก ได้อยู่ ถ้าพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้กินแล้วดอกนี้ เนี่ยจ้ะ อืม เนี่ยพรุ่งนี้ไม่ได้กินแล้วดอกนี้นะ พอดีว่าเราไปเห็นก่อน ได้กินหน่อยนึง นี่ ได้แค่นี้จ้ะ ลมแรงมาก ฝนตกเยอะๆอย่างเงี้ยเห็ดจะไปแต่คน แถวที่เราอยู่นะ ที่อื่นอาจจะเพิ่งเกิด สวีเดนป่าเขาสมบูรณ์จ้ะ ทุกคนช่วยกันนะ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง เราคนหนึ่งไม่ทิ้งขยะในป่านะ ขนาดปวด ปัสสาวะนะ เราก็ยังเอาทิชชู่กลับมาทิ้งบ้านเลย ทิ้งขยะที่บ้าน เนี่ยมันเปื่อยนะจ๊ะ ฝนตกหนัก นี่จ้ะทุกคน โอ้ย ตัดเยอะไปหน่อย เห็ดสวีเดน เห็ดผึ้งหวานออกแล้ว ออกเดือนกันยาเนาะ อันนี้นี่ไม่ ไม่แน่ใจ เพื่อนๆ เดี๋ยวดูดิ ขวานนะ โอ้ มีรูด้วยเพื่อนๆ เรา ผ่าอีกแล้ว ผ่าจ้ะ ไม่ได้แม่นนะนี่ เอาอันนี้ลองก่อน เดี๋ยวคอหัก ดีอยู่นะ เอาทำมันเล่นไปนี่ดีนะจ๊ะ ดีดีดี แต่ว่าด้านนี้จะไม่ดี เนี่ยเพื่อนเนี่ย ตัดเอาเฉพาะตรงนี้ออกก่อน นี่กินได้นะจ๊ะ มีรู นิดหน่อยกินได้จ้า ไม่จืด ยังไม่จืด